เปิดใจคือเก่าอยู่บ่
ก็เปิดใจคือเก่า
อืม ยังเปิดใจคือเก่าเนาะ
โดย
หลังจากเปิดใจมามีอยู่บ่ผู้บ่าวน้องหล้า
ก็มีอยู่
มีอยู่เนาะ
โดย
ผู้บ่าวทางใดน่ะ มักฮักอดีเดะซะน้องหล้า แบบอยากได้น้องนี่เป็นลูกเป็นเมียนี่นะ น้องก็สิเอาบ่
ก็เอา
เอาอยู่ หัวใจก็ยังว่างเนาะน้องหล้า
โดย
อยากได้อยู่บ่ผ้าห่มกาคนหะ
ก็อยากได้อยู่
<laughs> ทักทายสบายดีสบายดี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน เปิดภาพมาในมื้อนี้ก็คือหาอยู่ที่เรือนของสาวโสดเนาะทุกคนเนาะ ก็คือเรือนน้องม่อมนั่นเองทุกคนเลย มื้อนี้ทางสาวหล้าน้อยก็มีโอกาสเนาะได้เดินทางมาหาทางน้องม่อมเพิ่น ก็ เอฟ ซี หลายคนเพิ่นก็ถามเข้ามาได้ว่าเป็นหยังทางสาวหล้าน้อยคือบ่มาหาน้องเพิ่นแน่วะ <laughs> ก็คืออ่าทางน้องเพิ่นก็บ่ค่อยว่างเนาะทุกคน น้องเพิ่นก็อ่าอยู่ไร่อยู่นาอิหยังประมาณนี้นะทุกคน มื้อนี้ทางน้องเพิ่นก็เลยอยู่เรือนเนาะ ทางสาวหล้าน้อยก็เลยว่าอ่ามีโอกาสมาอัปเดตหรือว่ามาถ่ายทำให้ทางพ่อแม่พี่น้องหรือ เอฟ ซี หลายๆคนได้รับชมนำกันเนาะ สถานะหัวใจของน้องก็คืออ่ายังว่างบ่เนาะทุกคน หลายๆคนเพิ่นก็อยากรู้เนาะ เพราะว่าน้องม่อมเพิ่นก็เปิดใจตลอดว่าซั่นซะทุกคนเลย อ่าตอนนี้ก็มาฮอดเรือนฮอดซานของน้องแล้วเนาะ อันนี้ก็น่าสิเป็นงัวของทางพ่อแม่ของน้องม่อมบ่เนาะ ก็ค่อนข้างว่าหลายโตเลยทุกคนเลย อันนี้ก็สิเป็นหน้าบ้านของทางน้องเพิ่นเนาะ ถือว่าพื้นที่นี่ก็อ่าโล่งเนาะทุกคนเนาะ ก็สิมีเสียงลมเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ลมแรงแรงทุกคนเลย คันว่าบ่ได้ยินเสียงเนาะหรือว่าฟังบ่ชัดเจนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะ ก็โอเคทุกคนเลยบ่ว่าหลายใหญ่ห่างเข้าไปหาทางน้องม่อมเพิ่นเลยเนาะ เปิดภาพมาในมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องม่อมเนาะมื้อนี้ โดยสบายดีน้องหล้า
โดย สบายดี
<laughs> ว้าเด้อแต่โดนๆเนาะ
โดย
เอื้อยบ่ได้มาหา เห็นแต่ทางน้องอ่าเปิดใจ แต่ว่าทางเอื้อยก็บ่มีโอกาสได้มาหาจักเทื่อ
โดย
ยังเปิดใจคือเก่าอยู่บ่
ก็เปิดใจคือเก่า
อืม ยังเปิดใจคือเก่าเนาะ
โดย
หลังจากเปิดใจมามีอยู่บ่ผู้บ่าวน้องหล้า
ก็มีอยู่
มีอยู่เนาะ
โดย
ผู้บ่าวทางใดน่ะ
แถวบ้านนี่แหละ
แถวบ้านนี้ เอ
โดย
อเด้อ มีผู้บ่าวแถวบ้านบัดนี้ผู้บ่าวฝั่งไทยเดะมีอยู่บ่
ก็มีคนเดียว
คนเดียว
โดย
อืม ยังคุยกันอยู่บ่ตอนนี้
ก็บางเทื่อก็บ่ได้คุย
เป็นแนวใด
บางเทื่อก็บ่มีเน็ตก็เลยบ่ได้คุย
อืม เวลาบ่มีเน็ตก็คือบ่ได้คุย
โดย
แบบคือทางน้องนี่แบบเติมเน็ตรายวันบ่
เติมเป็นใบเอา
เออ เออๆ บัตรหนึ่งนี่ได้จักมื้อ
เทื่อสามมื้อ
เทื่อสามมื้อ ก็คือสิบพันนี่ได้สามมื้อเนาะ
โดย โดย
โอ้ <coughs> แต่ว่าก็คือคันว่ามีเน็ตก็ได้ลมอยู่ผู้บ่าว
โดย
<laughs> มื้อนี้ก็ ป๊า หนาวแรงอะเดะน้องหล้า
โดย
หนาวอยู่บ่
ก็หนาวอยู่
<laughs> ย้านว่าหนาวแต่เอื้อย <laughs> ใกล้สิฮอดบุญแล้วเดะนี่นะ
โดย
มีอยู่บ่ผู้บ่าวพาไปดิ้นหั้น
ก็บ่มี
บ่มีเนาะ
โดย
คิดว่าสิไปกับไผ
ก็คิดว่าไปกับเอื้อย
<laughs> ไปกับเอื้อย เอ
โดย
อ ก็เดี๋ยวว่าไปกับผู้บ่าว
บ่
<laughs> มาพบมาพ้อกันตอนเช้า มื้อนี้กินข้าวเช้าแล้ว
กินแล้ว
ได้หยังกินมื้อนี้
ป่นกบ
ป่นกบ
โดย
โอ้ ไผไปหา
ก็ไปหาแต่โดนแล้ว
โอ้
ขังไว้
อือ ๆ ๆ คือน้องม่อมบ่ไปหานะ
โดย
โอ้ ได้หลายขังไว้
โดย
อืม บ่ได้ขายนำบ่
ก็ขายอยู่
แต่จ่งไว้กินนำ
โดย
อืม อือ ๆ ๆ มื้อนี้ก็สิมาถ่ายแบบว่าบ่อนโล่งๆแหน่น้องหล้าเนาะ
โดย
อ่า เพราะว่าอยู่เรือนจั่งใด เพิ่นเปิดเพลงอยู่เนาะ
โดย
<laughs> พ่อแม่ไปทางใดเบิดมื้อนี้
พ่อแม่ไปเอาไปนา
ออกไปนา
โดย
โอ้ ไปหยังนาน่ะ
เพิ่นว่าไปเอาหมากหุ่งมาขาย
อืม ไปเอาหมากหุ่งมาขาย
โดย
หุ่งสุกบ่
โดย
โอ้ อือ ๆ ๆ <coughs> ออกไปไร่ไปนาไปเอาของค้าของขายมาขายเนาะ
โดย
อืม อือ ๆ ๆ พ่อกับแม่นี่ไปนา คือน้องม่อมอยู่เรือนกับไผซะมื้อนี้นะ
อยู่เรือนกับอ้ายกับเอื้อย
เอื้อย อ้าย
โดย
อืม อือ ๆ ๆ ๆ อ้าว ทุกมื้อนี้แบบว่าคือทางน้องนี่เปิดใจมานี่ยังบ่มีแบบผู้ถูกใจบ่น้องหล้า
ก็ยังบ่มี
ยังบ่มีอยู่
โดย
บ๊าเต๊อะ เป็นแนวใดคือว่ายังบ่มี
ก็บ่มีคนคุย
มีแต่แบบคุยไปซื่อซื่อ คุยเล่นเล่นหัวหัว
โดย โดย
เออ ยังบ่มีผู้จริงใจ
โดย
คันแบบว่ามีผู้มักรักอีหลีเดะซะน้องหล้า แบบอยากได้น้องนี่เป็นลูกเป็นเมียนี่นะ น้องก็สิเอาบ่
ก็เอา
เอาอยู่เนาะ
โดย
เออ ถามไว้ อ่า มีเดะ เอฟ ซี ที่เพิ่นมักรักอะ มีโทรศัพท์ใช้อยู่บ่
ก็มีอยู่โทรศัพท์เก่า
อืม โทรศัพท์เก่า
โดย
ยังใช้งานได้ปกติบ่
ก็ใช้ปกติ
อืม มีเฟซมี LINE บ่
ก็มี
มื้อนี้เน็ตเบิดบ่มื้อนี้นะ
โดย
เออ จั่งว่าเอื้อยโทรมาจั่ง อ้า น้องม่อมคือบ่รับ <laughs> เน็ตเบิดนี่เองเนาะ
โดย
เออ บ่ได้เติมเป็นรายเดือนบ่น้องหล้า
ก็บ่มีเงินเติม
อืม อยากเติมอยู่แต่บ่มีเงินเติม
โดย
อ้า เด้อ เดี๋ยวสิได้คุยผู้บ่าวบัดเน็ตเบิดมื้อนี้
ก็ยังบ่รู้ <laughs>
<laughs> มีผู้มาหาอยู่บ่
ก็บ่มี
บ่มี
โดย
ผู้บ่าวแถวบ้านเรานี่เดะซะ
ก็บ่ได้มี
อืม คือว่าแหละอากาศหนาวเนาะช่วงนี้เนาะ
โดย
ไผสิออกจากเรือน <laughs>
โดย
<laughs> เอ้ย มาพบมาพ้อกันตอนหนาวหนาวสิกะ หัวใจก็ยังว่างเนาะน้องหล้า
โดย
อยากได้อยู่บ่ผ้าห่มกาคนหะ
ก็อยากได้อยู่
<laughs> อยากได้แท้บ่
ก็อยากได้แท้อยู่
อืม <coughs> คันอยากได้สิเอามาฝากเลยนี่นะผ้าห่มกาคนนี่
โดย <laughs>
<laughs> แบบเรื่องอายุเพิ่นเดะน้องหล้ายังแบบ อ่า คือเก่าอยู่บ่อายุเพิ่นนี่
ก็คือเก่า
อืม ยังบ่ได้มีการเปลี่ยนแปลง
โดย
โอ้ อือ ๆ ๆ ๆ แนวใดก็ยังคือเก่าสม่ำเสมออยู่เนาะ
โดย
คือ อ่า หลายหลายคน เอฟ ซี เพิ่นก็ถามเข้ามาหลายว่าน้องม่อมนี่ก็เปิดใจมาสิฮอดสองปีแล้วเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
เออ ที่ผ่านมาก็เหมือนว่าก็มีปิดอกปิดใจไปนำเนาะ
โดย
แต่ก็คือว่าหั้นแหละผิดหวัง ก็คือยัง อ่า ปัจจุบันนี้ก็ยังโสดคือเก่า
โดย
เปิดใจมาแต่โดนก็ยังบ่มีคนแบบ อ่า สิเข้ามาแบบจริงจังเนาะ
โดย
เออ ที่ผ่านมาก็ถูกแต่ตั๋วแม่นบ่
โดย
<laughs> ปีนี้กำลังสิเป็นสาวแล้วเนาะ
โดย
เริ่มเป็นสาวแล้วงามขึ้นกว่าเก่าเดะนี่นะ
โดย
<laughs> แฮ่งเป็นสาวแฮ่งงามขึ้น
โดย
แบบเวลาไปบุญไปศีลผู้บ่าวบ่ได้แซวบ่
ก็แซวอยู่
เออ แหวะ บ่แบบ บ่รู้สึกแบบหวั่นไหวแหน่บ่
ก็บ่รู้สึกเลย
เออ บ่มักบ่
ก็มักอยู่
มักอยู่
โดย
อืม คันมีคนมาจีบมามักก็มักเนาะ
โดย
เออ คือ อ่า เพิ่นก็ว่า เอ้า เดะ เอฟ ซี เพิ่นก็บางคนเพิ่นก็ข้องใจอยู่เดะน้องหล้าว่า อ่า เข้ามาคุยมื้อหนึ่งนี่ น้องม่อมคือแบบสิปิดคลิปปิดใจไวแท้แบบนี้หั้นนะ คือเชื่อใจคนง่ายแท้ อ่า ญ้อนว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่กว่าเนาะ
โดย
อ่า คำเว้าคำจาเพิ่นบางคำมันก็สิเฮ็ดให้แบบเฮ็ดให้เรานี่น่าเชื่อถือเนาะ
โดย
แต่ก็คือว่าหั้นแหละมันเป็นแค่คำเว้าเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
ต้องเบิ่งจากการกระทำ <coughs> อ่า ตอนนี้ก็คือผู้บ่าวไทยนี่มีอยู่คนเดียว
โดย
คันว่าทาง เอฟ ซี เอื้อยนี่เพิ่นอยากโอ้อยากลมนำก็ยังลมได้บ่
ก็ลมได้
โอ้ ยังลมได้คือเก่าเนาะ
โดย
<laughs> คิดว่ามื้อนี้สิไปทางใดอยู่บ่มื้อนี้
มื้อนี้ว่าสิบ่ได้ไปไสอยู่เรือน
อยู่เรือนเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
อืม เป็นใดเรือนแบบ อ่า ใกล้สิเฮ็ดแล้วล่ะบ่เรือนหลังใหม่นี่
ก็ยังอยู่
ยังอยู่เนาะ
โดย
อืม เป็นเรือนแบบเรือนพ่อเรือนแม่บ่น้องหล้า
โดย
โอ้ อือ ๆ ๆ แต่ว่าเรือนน้องม่อมเองนี่ยังบ่ทันมีเนาะ
ยังบ่มี
ท่าไปอยู่นำสามีเอาเนาะ
โดย
<laughs> <laughs> คันแบบว่า อ่า น้องม่อมแบบมีผู้บ่าวนี่เนาะ มาขอมาแต่ง เอาไปอยู่นำนี่ไปบ่น้องหล้า
ก็ต้องถามแม่ก่อน
อืม ต้องถามแม่ก่อน
โดย
แม่สิให้ไปบ่เนาะ
โดย
คือน้องม่อมนี่เป็นลูกสาวหล้าเดะเนาะ
โดย
อืม สิไปทางใดก็ต้องแบบเราต้องปรึกษากับแม่ก่อนเนาะ
โดย
อา ว่าเพิ่นนี่อนุญาตให้เราไปบ่
โดย
แต่คิดว่าน่าสิบ่มีปัญหาเนาะน้องหล้า
โดย
<laughs> เออ ทางเฒ่าพ่อเฒ่าแม่นี่ เพิ่นบ่อยากได้ลูกเขยบ่ซะ
ก็อยากได้อยู่
หือ อยากได้อยู่เนาะ
โดย
เออ เพิ่นก็คือ เพราะว่าเพิ่นอะ อายุหลายแล้วเดะเนาะ
โดย
อยากได้ลูกเขยมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเดะนี่
โดย
<laughs> อะ ท่าแต่หนุ่มหนุ่มเนาะ ท่าแต่คนของใจของน้องม่อมหั้นแหละ จักสิแม่นไผแหละเนาะ
โดย โดย
<laughs> อืม <coughs> มื้อนี้ก็ถือว่าบ่ได้ไปไสอยู่เรือนเนาะ พักผ่อน
โดย
<coughs> อีกมื้อสองมื้อก็บุญแล้วเดะเนาะ มื้ออื่นก็บุญแล้วเดะนี่นะ
โดย
เออ เต๊อะ เอ้า ผู้บ่าวก็คันว่ายังบ่มีคู่ หรือว่ายังบ่มีผู้สาวไปย่างนำก็น้องม่อมยังว่างเนาะ
โดย
<laughs> คันผู้บ่าวมาชวนฮอดเรือนนี่ไปบ่
ก็ไป
ไปเนาะ
โดย
เออ <coughs> ไปย่างนำกันสิได้ม่วนเนาะ หลายคนเดะสะ
โดย
<laughs> เพราะว่างานบุญประจำปีบ้านเรานี่ก็เพิ่นจัดทุกปีเนาะน้องหล้า
โดย
มันก็บ่ไกลเราย่างไปก็ได้เนาะ
โดย
ก็ถือว่าบ่เสียหายหยัง คันว่ามีแบบมีผู้บ่าวหรือว่ามีหมู่คู่มาชวนไปย่างบุญเนาะ
โดย โดย
<laughs> อ้า งัว งัวไผ งัวน้องม่อมบ่
ง้อเอื้อย
งัวเอื้อย โอ้
โดย
เออ ๆ เอามาเรือนเบิดแล้วบ่
ก็เอามาเบิดแล้ว
อืม แสดงว่าอยู่นานี่บ่มีไผนอนนาเลย
โดย
อืม ก่นมันได้แล้วเดะ
แล้วแล้ว
ได้เงินหลายอยู่บ่
ก็ได้หลายอยู่
โอ้ อือ ๆ แม่ ทางแบบมันของพ่อของแม่บ่
โดย
เพิ่นให้เท่าใดน้องหล้า
มันก็ประมาณแสนหนึ่ง
เออ เออ ให้พอได้ใช้ได้จ่าย
โดย
พอได้ซื้อบัตรเติมเงิน
โดย
คุยกับผู้บ่าวเนาะ <laughs> เออ
โดย
<sighs> ก็แนวนี้แหละน้องหล้าเอ้ย อยู่บ้านเราเนาะ
โดย
เออ จักสิหาหยัง หาของค้าของขายก็ เอ่อ ยามนี้มันก็ค่อนข้างว่าหายากแหน่เนาะ
โดย
เออ บ่ได้ไปหาหน่อไม้บ่
ก็บ่ได้ไป
อืม อือ ๆ ๆ มันยังบ่ทันออกหรือว่าบ่มีเวลาไป
มันบ่มีเวลาไป มันก็อยู่กับวัว
อืม ต้องเบิ่งงัวเดะนี่เนาะ
โดย
งัวก็หลายโตซ้ำ
โดย
เออ งัวเอื้อยเบิดแล้วหวะ
โดย
ป๊า มื้อใดน้องม่อมสิมีงัวซะ
ก็ยังบ่รู้
<laughs> อยากเลี้ยงอยู่บ่งัวนี่
ก็อยากเลี้ยงอยู่
เออ คันมีผู้บ่าวซื้องัวให้ก็เอาบ่
เอา
<laughs> <laughs> ดุหมั่นเนาะเออ
โดย
มื้ออื่นก็ตลาดนัดเดะมื้อนี้ ทางเฒ่าแม่เพิ่นก็เลยไปเอาบักหุ่งมาขาย
โดย
อืม อือ ๆ ๆ ถือว่าครอบครัวของน้องม่อมนี่น่ะ ดุหมั่นทุกคนเนาะน้องหล้า
โดย
เออ มีแต่คนแบบ เอ่อ รู้จักทำมาหากินค้าขายเนาะ
โดย
คือน้องม่อมก็มักอยู่บ่ในการค้าขายนี่
ก็มักอยู่
อืม มักอยู่เนาะ
โดย
เออ อันใดที่ว่าเราเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดไปเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
อา โอ้ย ลมหนาวแท้เดะนี่ โอ้ เด้อ ยังดีแต่ว่ามา มาหาน้องม่อมนี่เห็นใส่เสื้อแขนยาว
โดย <chuckles>
<laughs> เพราะว่าช่วงนี้จั่งใด มันก็หนาวตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดเนาะ
โดย
จนมาฮอดเดือนสองแล้วทุกคนก็ยังหนาวอยู่ ถือว่าหนาว หนาวรุนแรงปีนี้เนาะ
โดย
อืม เป็นแนวใดน้องหล้าแบบทางเอื้อยก็บ่ได้มาหาแต่โดนโดน เอ่อ ยังแบบยังเว้าบ่เก่งคือเก่าอยู่
โดย <chuckles>
<laughs> เอฟ ซี เพิ่นก็ถามว่า อ้า น้องม่อม น้องม่อมคือมีแต่โดยแท้ว่ะ คือแบบ เอ่อ เปิดคลิปมาแต่แรกโดยแนวใดก็ยังแนวนั้นอยู่ว่ะ ก็คือแบบทางน้องม่อมนี่ เอ่อ ต่อให้บ่ออกคลิปก็เป็นคนที่ว่าเว้าบ่ค่อยเก่งเนาะ
โดย
เออ เนี่ยทุกคนเลย อ่า สไตล์ไผสไตล์มันเนาะ
โดย
อ่า บาง คือทางน้องนี่ พี่น้องของน้อง น้องม่อมนี่นะเว้าเก่งทุกคนเนาะ
โดย <chuckles>
อ่า ยกเว้นน้องม่อม <laughs> คันเอาลูกเอาผัวไปก็สิร้ายเป็นอยู่บ่
โดย
ร้ายลูกร้ายผัวนี่
ก็บ่เคยร้าย
อืม คิดว่าสิบ่ร้ายอีก
โดย
อืม อือ ๆ ๆ ๆ อ้าว ไผอยากเป็นผู้โชคดีทุกคน เพราะว่าน้องม่อมนี่เบิ่งแล้วนี่น่าสิร้ายลูกร้ายผัวบ่เป็นหรอก
โดย <chuckles>
<laughs> มีแต่ยิ้ม เออ มีแต่ยิ้มให้หั้นแหละทุกคนได้ให้กำลังใจ ก็คือแบบ อ่า น้องม่อมนี่สิบเจ็ดหรือสิบแปดปีปีนี้นะ
ก็ยังบ่รู้
อ่า ยังบ่ทันรู้อายุซ้ำ
โดย
สิฮอดแล้วสิบแปดนี่
ก็ว่าสิฮอดแล้ว
อืม สิ ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ แต่ก็ยังบ่ฮอด
โดย โดย
<laughs> อืม ก็คือว่าหั้นแหละ อายุก็ยังน้อยอยู่ เว้าก็ยังบ่ทันเก่งเนาะ
โดย
เวลาลมผู้บ่าวเดะสะเฮ็ดแนวใด
ลางเทื่อก็ บ่ลางเทื่อบ่ได้ลมกัน ก็บ่ได้ลมเลย
อืม คันเวลาเพิ่นโทรมาก็เว้านำเพิ่นอยู่บ่
ก็เว้าอยู่
อืม ได้ชวนเพิ่นคุยอยู่บ่
ก็ชวนคุยอยู่
<chuckles> ย้านว่าท่า ท่าได้ตอบคำถามเพิ่น <laughs> <laughs> เอ้ย เอ้ย เอาล่ะทุกคนเลยทาง อ่า มื้อนี้ทางเอื้อยมาก็คือมีทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ถามเข้ามาหลายเนาะว่าเออ
โดย
น้องม่อมนี่ปิดคลิปปิดใจบ่ หรือว่าคือบ่เห็นทางเอื้อยมาหาแบบนี้หั้นนะ
โดย
อ่า เห็นแต่ทางช่อง YouTube คนอื่นมาเพิ่นว่า เพิ่นก็อยากให้ทางเอื้อยนี่มาอัปเดตมาถามไถ่
โดย โดย
มื้อนี้ก็ถือว่ามีโอกาสเนาะ
โดย
ก็เลยว่า อ้า มาอัปเดตให้ทาง เอฟ ซี หรือว่าทาง อ่า หนุ่มๆเพิ่นได้รับชมหรือว่าได้เบิ่งนำกันเนาะน้องหละ
โดย
สถานะก็ยังว่างคือเก่าเนาะ
โดย
อ่า แต่ว่ายังรอผ้าห่มกาคนอยู่
โดย
<laughs> อ่ะ ไผสิมาเป็นผ้าห่มกาคนให้ก็ฟ้าวมาเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาว ป๊า ลม ก็โอเคเนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
อ่า ก็เวลาก็ค่อนข้างว่าหลายนาทีแล้วล่ะ ก็
โดย
มันหนาวแน่เนาะ
โดย
<laughs> อ่า หลังจากจบคลิปนี้แล้วก็ไปหาพิงไผต่อ <laughs> อ่ะ
โดย
จั่งใดก็ฝากพ่อแม่ เอฟ ซี พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อย เป็นกำลังใจให้น้องม่อมและสาวหล้าน้อยเนาะ เอ
โดย
อ เพื่อว่า อ่า สิได้แบบมีกำลังจิตกำลังใจเนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
<laughs> เบิ่งคลิปก็อย่าลืมมาเบิ่งโฆษณาให้สาวหล้าน้อยนำเด้อทุกคนเด้อ ลงท้ายนี่ก็ขอให้สมฮักสมหวังฮักแพงกันเป็นพี่น้องกันคือเก่าเนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
โดย อ่ะ สบายดีน้องหล่ะ
สบายดี
<laughs>